ใหญ่นะครับ ค่าเช่าที่จอดรถ 1 วัน 700 เยนนะครับ ถ้า 1 ชั่วโมง 200 เยนนะครับสำหรับผู้จอด ชั่วคราวนะครับ ตึกก็อยากสร้างครับปูนฮะ แต่ว่ามีตึกแล้วก็ต้องมีที่จอดรถให้เขาเจ้านะครับ ที่จอดรถแบบชั้นเดียว มันก็บ่พอนะครับ เลยต้องเป็นที่จอดรถแบบ 3 ชั้นจั่งซี้นะครับ สลับกันเข้าสลับกันออกนะครับ กดเบอร์กับของแล้วมันก็ รถกับของก็สิแล่นมานะครับ สำหรับผู้พักใน อาคารนี้นะครับแล้วก็สิเสีย ค่าจอดรถพิเศษอีกต่างหากนะครับ กดเบอร์แล้วก็มารอรับได้ที่ทางออกของรถท่านนะครับ นี่นะ เมืองญี่ปุ่นเนาะนะครับ ไทยก็น่าจะเฮ็ดแบบนี้หลายจุดแล้วนะครับ